พวกมึงเดี๋ยวกูไปกวาดหน้าห้องเรียนนะ
งั้นกูไปกวาดตรงทางเดินแล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวกูไปกวาดตรงห้องน้ำเอง
ไปแยกย้าย เสียงใครเดินข้างบนไว้เชี่ย
หึ เมื่อกี้นี่มันอะไรวะ
พุทโธทายะ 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 ขออัญเชิญดวงวิญญาณที่สถิต ณ ที่แห่งนี้ เข้ามาในแก้วนี้ด้วยเถิด
เฮ้ยถ้าผีมีจริงก็โผล่มาดิวะอยากเจอจังเลยอะผีอะ
กูลงน้ำเต้า20
เชี่ยโบ๊ท เชี่ยมันพูดอย่างนั้นไปมันจะดีจริงๆเหรอวะ
เออนั่นดิ ว่าแต่มึงได้ยินเสียงอะไรปะเหมือนเสียงดนตรีไทยอะ
เออได้ยินเหมือนกันวะ
เชี่ยใครอยู่ก็อยู่ไอ้สัส
อะไรไม่รู้กูหนีก่อน
อย่าบอลรอกูด้วยดิ
อุ้ยพวกมึงวิ่งเร็วจังอะไอ้เหี้ยรอกูด้วย
ไปสิอยู่ก็อยู่กูบ่อยู่แล้วเด้อ